คลิปนี้นะครับจะเป็นวิธีการหาเงิน แล้วก็จะใช้ได้เฉพาะ Android นะครับ เวอร์ชันล่าสุดตอนนี้เราไม่สามารถใช้วิธีนี้ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องโหลดตัว เอ พี เค นะครับ เวอร์ชันเก่ามา ซึ่งจะต้องเป็นเวอร์ชันนี้เท่านั้นนะนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป พอโหลดเสร็จเนี่ยเราก็กดติดตั้งนะครับ นะครับเข้าเกมแล้วเดี๋ยวเรามาใส่โค้ดกันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาเงินไปแต่งรถนะครับ พอเราได้อะพอเราได้เงินมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อรถกันก่อนนะครับ เราซื้อ อาร์ สามสิบสี่ เนาะ คันนี้นะครับ พอซื้อเสร็จเราก็แต่งนะครับ เข้าตรงช็อป ซื้อเครื่องยนต์นะครับ ซื้ออินเตอร์คูลเลอร์ ซื้อท่อนะครับ แล้วก็ซื้อไนตรัส ซึ่งไนตรัสเวอร์ชันเนี้ยเรายังไม่สามารถใช้ได้นะนะครับ เรายังไม่สามารถใช้ได้ พอซื้อเสร็จเราก็ไปปรับแต่งนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเก็บเงินประมาณ หกแสน กว่าๆนะครับ มาซื้อ สูบนะครับ ลูกสูบ จากนั้นให้เราเข้าโหมดแข่งขันนะครับ เลือกโหมด Top Secret เพราะว่าถ้าเราแข่งจบ ยี่สิบห้า รอบเนี่ย เราจะได้รถทองนะครับ แข่งไปเราก็แข่งแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆเนาะจน ครบนะครับ ยี่สิบห้า รอบ อ่าตอนนี้ผมมีเงิน หกแสน กว่าๆละนะครับ เกือบ เจ็ดแสน เดี๋ยวเราไปซื้อลูกสูบมาแต่งกัน พอถึงรอบ ยี่สิบสี่ เนี่ยเราสู้บอทไม่ได้นะครับ สู้รถ เอ ไอ ไม่ได้ เดี๋ยวเรามาลดน้ำหนักของรถกันนะครับ หรือใครจะไปแต่งอย่างอื่นก็ได้เนาะ แล้วแต่เรานะครับ พอจบ ยี่สิบห้า รอบนะครับ เราก็ได้รถทองมาละ ให้เรากด โกดังนะครับ โกดังของเราตรงรูปบ้าน ถ้าเราขายตอนเนี้ยนะครับ เราจะได้แค่แสนเจ็ด ให้เรานะครับ กดปิดก่อน จากนั้นเลือกรถนะครับ เลือกรถคันอื่น เลือกรถคันอื่นก่อน แล้วก็กลับมารถคันสีทอง แล้วกดขายใหม่ เราจะได้ สี่สิบ ล้านนะครับ เราก็เอา สี่สิบ ล้านเนี่ยไปแต่งรถให้สุดๆเลยนะครับ รถที่เราใช้อยู่ แล้วกลับไปแข่งใหม่นะครับ กลับไปแข่งใหม่ ยี่สิบห้า รอบ เราก็ได้รถทองมาขาย สี่สิบ ล้าน สี่สิบ ล้าน สี่สิบ ล้านนะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเนาะนะครับ แล้วแต่ความขยันของเรา พอเราพอใจจำนวนเงินแล้วเนี่ยนะครับ กี่ร้อยล้านก็ว่าไป ให้เราอัปเดตเกมนะครับ อัปเดตเกม เพราะว่ามันสามารถอัปเดตเกมได้ อันนี้เฉพาะ Android เนาะนะครับ อัปเดตเกมได้ พออัปเดตเกมเสร็จเนี่ย เราจะขาย สี่สิบ ล้านไม่ได้แล้วนะนะครับ เราจะขาย สี่สิบ ล้านไม่ได้ละ เพราะฉะนั้นฟาร์มเงินนะครับ ให้เต็มที่ก่อนนะครับ ให้พอใจก่อน พอเราเข้าเวอร์ชันใหม่มาแล้วเนี่ย ใส่โค้ดนะครับ โค้ดก็จะมีอยู่ประมาณ สาม โค้ดนะครับ จะเป็น สอง โค้ดของ Android แล้วก็อีก หนึ่ง โค้ดของ iOS ที่เหลือเราก็ไปซื้อรถคันใหม่ๆที่เขาอัปเดตมาเนาะ ของแต่งใหม่ๆนะครับ หรือจะเอาทองไปสุ่มหารถหาอะไร ของแรก็ได้นะครับ ถ้างงนะครับ หรือถ้างงเนี่ยให้เลือกดูคลิปที่ปรากฏทางด้าน ซ้ายมือนะครับ จะเป็นวิธีเดียวกันเลย แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า